สวัสดีครับ
ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว
ตอนนี้เราก็ กลับจากทำภารกิจที่ บ้านดุงนะครับเดินทางกลับมานะถึงวังปู่แล้วนะฮะ มีสวยจัง เดี๋ยวเราก็จะ ไปลงพาเลทนะครับที่ โกดังข้างออฟฟิศนะครับ นี่เข้าประตูนี้ ปู่จ๋า ลูกกลับมาแล้วนะลุงพล อ่ะใครจะเห็นก่อนเนาะสวเนี่ย
มา
สงสัย
มามา
เออไปอยู่ไหนกันหมดเนี่ยไม่มีใครมาช่วยยกเหรอสว อีกอีกบีบแต่อีก
วิ่งมาก่อนเนาะ แกงสวเนอะ
เฮ้ย
ลงไปข้างล่างไงนะ
อืม
นี่ครับมาถึงแล้วนะครับผม เสือนำทีม
มีใครวิ่งมาหรือยัง เมื่อกี้เราก็มองหา
หาใคร
เอ๊ะเขาไปไหนกันหมดเขาไม่มารอเราหรือยังไง
เราเพิ่งออกมาจากร้านเพราะว่าในร้านมันร้อนมาก
แล้วสวคนอื่นๆล่ะ
ก็เลยมานั่งอยู่ตรงนี้
แล้วเพื่อนๆล่ะ
เพื่อนๆไม่รู้ไปไหน
อ้าว
ไม่รู้เพื่อนๆไปไหนเนี่ย จริงๆ พอดีเราออกมาจากร้านพอดีมันร้อนก็เลยมานั่งอยู่ตรงองค์ปู่
อ๋อที่ร้านมันร้อน
ใช่
อืม
พอที่ที่องค์ปู่จำลองมันเย็น
อืม
เออก็ได้ยินพอพอเสือมาปุ๊บปิดปิดปิดเออเพราะเราไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนเราก็ไม่รู้ดิ
ผลลง
เออ ก็เลยโอ้ยร้อนมานั่งอยู่ทางนี้ดีกว่า
ดีนะเรามีเชือกไป เต็มคาราเบลเลยเออ
เออ ไม่คาดคิดเลยเนาะว่าจะมีเชือกไฟไหม
เออมันต้องมัด ตอนแรกความเข้าใจของเราเราคิดว่าแบบเออวางวางไว้เฉยๆไง
เออ เออเออ
ที่ไหนได้โอ้มันก็ต้องมัดไปมัดมาหลายตลบเลย
แต่ว่ามันก็ไม่ได้หนักนะ
อืมแต่มันจะเซนะ
เฮ้ยหนักอยู่เนี่ยนี่ ฮะ
หนักหนักนะ
คือถ้าไม่มีเชือกอ่ะ ยากเหมือนกันนะที่จะขนมาได้
เออ เท่าไหร่นี่ กี่เพจนี่
สิบของเราส่วนตัวสอง
สิบ อืม
เราจะไปไว้ตรงข้างบ้านเราตรง
เธอตั้งอะไรอ่ะ
ตั้งไม่ให้แมวมันเข้าไป
อุ๊บจุ๊บ อ๋อ
แมวมันเข้าไปอุจุอยู่
มี
ข้างบ้าน
เอาบนก่อนเอาบนก่อน
เอาบนก่อนนะบนก่อน นะ เสือรักคนเดียวใช่ไหม
มันต้อง ไม่ได้ หลังก็ยังไม่ดี มันต้องสี่คน
คนหนึ่งพอดี
เอา มันไม่ไม่มีใครมาสิ เอาเสือ เอาวางก่อนวางก่อนนู่นพิงอันนั้นก็ได้นั่น
อืม
พิงต้นมะมะขาม
เอาลงเอาลงไปเลยเดี๋ยวผมลงไป
เอา
เออเออใช่ใช่
เออเอา เอาไป
เออ คนอยู่บนก็ค่อยๆเลื่อนลงนะไม่ต้องรีบนะ
เออไป เออเออเออโอเค
เดี๋ยวน้ำมันจะมีเสี้ยนนะ
ก็นั่นแหละถึงว่า
มันจะมีเสี้ยนเอ้ย
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โดนมือนะ
เอาวางก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเรียงเนาะ
เดี๋ยวเราค่อยๆยกไป
เออเออวางก่อนวางก่อน
ได้อยู่ได้อยู่ ออกกำลังกายได้เห็นเราหรือเปล่านะเสือ
เห็นเห็นดูแล้ว
เออ
ตำแหน่งเดียวกัน
อืม
แอ่งตูดลงนิดนึง เดี๋ยวต้องรบกวนจ่า คนไปไว้ที่บ้านพี่สอง
ได้เลย
สองอัน
มันจะวนรถไปจอดนู่นเลย
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย ไม่ธรรมดาเลย
มาหรือยังได้ยินเสียงใคร
อ่ะเอาเอาช่วยรับหน่อยอันนี้น่าจะหนักเกินนะนี่
ได้ยินเสียงใคร
ไม่รู้ไม่
ใช่
โอ้โหมันไม่เท่ากันนะนี่
มันแล้วแต่ไม้ไง
เออเอา เออไม่อะไรเราคอยก็ระวังอันนี้มันทิ่มมือเลย
อืมเสี้ยนเสี้ยน
อ่ะว่าอันนี้เบาดิ
อืมมันแล้วแต่ไม้
อืม
นั่น
ยาซีป่ะ
เหมือนเสียงยาชิอะไร
ไหน ในบ้านป้าพูดในบ้าน
นะ
ป้านะพูดในบ้าน
อ๋อเหรอ
ยาน่าจะไปนาลุงเต่า
เออไม่รู้เขาชวนกันไปนาลุงเต่า
อินทิราก็ไม่เห็น ยาชีก็ไม่เห็นดาด้าน่าจะไปหาวัวหรือเปล่า อันนี้เดานะ เดี๋ยวเจอหน้าแล้วค่อยถาม อู้อันนี้แม่งสุดยอดเลยโอ้โห โอ้โห เอฟ ซี มันมีไหมเบาไป
เดี๋ยวไว้สองอันนะมันแล้วแต่ไม้
โอ้โหเซเลยนะพี่น้องเซเลย อันนี้เขายกขึ้นให้แล้วยกเอง
โอ้เขาใช้นั่นรถโฟล์คลิฟต์ เออ
เหรอ
เออ
โอ้
ใช้รถโฟล์คลิฟต์
โหไม่ใช่ธรรมดาเลยท่านผู้ชม
ขึ้นใส่เลย ไม่จ่าเขาสังเกตด้วยนะ
เออว่า
อันแตก
เออดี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 เข้าใจเข้าใจ
เนี่ยมีอันแตกไม่รู้
เออ เออเออ
เออ มันไม่ผ่าน คิว ซี นั่น
เออดีนะมีจ่าไปเป็น คิว ซี ด้วย
คือเราเนี่ยเราไม่ได้สังเกตขนาดนั้นเลย พอดีไปถ่ายตรงนั้นพอดี ถ่ายแล้วก็นับดู แต่เรานับว่าเขาเขาเอาลงมาเท่าไหร่แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ดู
ตอนตอนแรกเราก็ว่าจะไปด้วยแต่ว่ามันไกล
คิวซี
เป็นไง
อืมอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอา เอาเอารับหน่อย
ได้ได้ได้
อือ คิวซี
โอ้โอเคอยู่
อ่ารับได้
อืมอืม
ยังพอได้อยู่ ไม่แตกข้าง
อ่ะ
เลย
สำหรับคลิปนี้ก็
อย่าเพิ่งจัดตรงนี้สวยก่อน
อ่ะ
<laughs> ยังไม่ได้จัดลง
จัดล็อกไหนจัดล็อกไหน
จัดล็อกเลยเนี่ย
ยังไม่ได้จัดบอก
ล็อกปูนเหรอ
เออ
เอาจัดก่อนจัดก่อนเออเออเออ
จัดให้มันรู้เลยว่าหน้าตาจัดออกมาแล้วมันเป็นยังไง
โอ้โหอ้าวมาแล้วนี่ ไปไหนมานี่
โอ
อ่าเห็นไหมเขาไปซักผ้าอ้าวกินข้าว
้ย แอดมินมาดูหน่อยว่าจะจัดการทางเดินตรงไหนที่นั่งแพะตรง
พี่สาวแม่มาดู
สวัสดีค่ะสวัสดี
ไหน
เออว่าจะจัดแบบไหน
บ่ายนะคะแม่ดาขึ้นไปซักผ้ามานะคะโอ้โหมาถึงแล้วนะฝนลงเสร็จแล้วเหลือสองอันนะคะสองอันนี้
เออก็น่าจะงั้นแหละ
วัยรุ่นใจร้อน
อุ้ยโอ้โห
วัยรุ่นใจโอ้ย
โอ้โหเกือบแล้ว
ถามแอดมินก่อน
เกือบไปแล้ว
สี่หมื่น
ถามแอดมินก่อน
สี่หมื่นสี่หมื่
ป๊าดอย่าชี้ตั้ง
น สี่หมื่น
โทรศัพท์น่ากลัวมาก
เกือบเนาะ
ตั้งโทรศัพท์น่ากลัวมาก
เรามาไม่ทันยกลงเราก็มาช่วยจับ
โอ้เอาอย่าไปรับทางนู้นอย่าไปรับทางนู้นไปรับทางนู้นไปรับ
ถอยมาก่อน จะ
อ้าวทำไม
ด้วยกัน
นึกถึงย่าไหมเนี่ย
stop ไว้ทำไม
เอาเอาโอ
เออ้
ยเอารับ
เขาเห็นเนี่ย
หายากหายาก
พร้อมกัน โอ้ยรับพร้อมกันรับพร้อมกัน
เขาเห็นเขานึกถึงย่าเลยนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
โอ้เอามารับพร้อมกันรับพร้อมกัน
ส่วนมากมันจะต้มอันนี้เขาเขาปิ้ง
โอ้อันนี้มันปิ้ง
อ้าว
ปิ้งเตาถ่าน
โอ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุ้ณจ่าเอ็ม
จ่าเอ็มกูนาย
โมนา
จ้ะเอาอ่ะอันนี้เรียง
อืม
อ่าเรียงเรียง
เรียงเลยจ้ะเรียงเลย
โอ้ยหอมหอมหอมน่ากินน่ากิน
เอาความยาวเท่ากัน มันเท่ากันหมดแล้วนะหนึ่ง
อืม
เท่า
ของฝากจากคนไป
เอามาแอน
ได้
มามามา
มันไม่เสมอเลย
อืม
ไม่เป็นไรเสมอก็ไม่ถึงอันนี้เราไปได้
ไม่เป็นไร
มันก็มีทั้งอันใหม่ทั้งอันเก่าเนาะ
ช่วยช่วยยกกันจะได้ไม่หนัก
มันได้สามอัน
มันไม่ถึกไม่ถึกไม่ถึกแนว
ไม่ถึงแนว
ไม่ถึงแนว
ไม่ถึกแนว
ทำอย่างนี้บอก
เออแมน
เอาอันสูงกับอันสูงไหมอันเตี้ยกับอันเตี้ยไหม
มัน
เออ
เออทางนั้นเอาเรียกออกก่อน
เออ
โอเคเอาออกก่อน เอาสูงกับสูงไว้ด้วยกัน
ไปไปไป ไป
เออนั่นแหละ
เออนั่นแหละเออเอาเอาสูงไว้ข้างในแล้วงั้น
อ่ะ
สามอันเลยไหม
โอ้ย
สามอันเรียงกันเลย
อันนี้อันนี้น่าจะเป็นเพื่อนไอ้นั้นไม้อันนั้นน่ะ
เออในรุ่นเดียวกัน
เนี่ยในคู่คู่ไอ้นั้น
เอามาเป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อน
เออเอาเอา
อื
อันนี้ไปนี้ก่อนอันนี้ไปนี้ก่อนมันเป็นคู่กันย่าชิ
ม
ไม่เป็นไรได้
นี่นี่ นี่อันนี้อันนี้มาทางนี้
จุดมุ่งหมายเราคือให้มันลอยขึ้น
เออ
เนี่ยอันนี้มาทางนี้ยาชิ
เออ
อะไรอีกเอาใส่แล้วแหละเลี้ยงแล้วแหละ
ไม่มันจะต้องเอาเรียงไม้ที่มันเหมือนกันก่อน
เตี้ย
ไม่ย่าอันนี้มันเหมือนกันทางนี้
โอ้ ไงยังไง
มันต่ำเลย
เออใช่มันต่ำ
ดึงออกนิดนึง
เออ
อันนี้
นะดึงออกนิดนึงก่อน
อันนี้อันนี้สูงแน่นอนอันนี้สูง
ยกออกยกออกมันจะได้หนัก
เนี่ยสูงไปนู่นเลย
แน่นอน เอาเอา
ไปนู่น
เอา
เอาอันนี้
ไปนู่น
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
พอดีบ่ฮะนะบ่ มันไม่ได้อีกอันหนึ่งบ่ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไป
เอาข้างล่างออกก่อน
เอาไว้เป็นทางเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะไปไป
เดี๋ยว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 รอยากอ่ะเสือดึงไป
อ่ะ ไปไป เออดึงมา
เออ
อืม
เออ
เออเอา
เราก็เผลอออกแรงซะเต็มที่เลย
ชิดติดกันรถเนาะ เออ
เออเอาไป
นี่มา
เอา นั่นแหละเพราะไม้มันจะเหมือนกันความสูง ตรงนี้น่าจะมาทางนี้ก่อน
ยัดจุเข้าไปยาก ตัวกระเบื้องมันเป็นรอย
อันนี้มาทางนี้ก่อน เอานั่นไปก่อน
อันนี้มาตรงนี้
เออไป
นี่ใส่ตรงนี้นี่มันจะได้สามพอดี
เออไปย่าเราไปนุชตูด
บ่
เมนเมนเมน อันนี้มันต่ำ อืมเออ
อืม
อันนี้เบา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 ๆย่าชิเบาเบา
สองคนสองคน
เรียบร้อย
เห็นไหมมันมีต่ำมีสูง
โกดังเรียบร้อย
โอ้โหเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วโกดัง เอาใส่นี่บ่ อันนี้มันตา
เศษอันหนึ่ง
อืม
เสร็จก็ไปมุมนู้นไว้ใส่ลัง
อ่า
เนาะ
นี่เอานี่ออก
อันนี้เป็นพื้นที่น้ำปลาร้า
เออ
เอาอันนี้ออกยากเอานี่ออกเอาตัวนี้มาใส่เอา
อันนู้นเป็นพื้นที่วางลัง
เออมันจะได้สวยเนาะ
ตัวนี้มาใส่ เออเอาตัวนี้ออกอันนี้ไม่สวย
เออเอา
เอาไปไปบ้านเสือไปเลย
อืม
ว่าเสือบ่สามอัน
สอง
สองสองไปไปบ้านเสือ
จะไว้หลังบ้านสองอัน
ไป
เรียบร้อย
จะวางบนท่อไอ้นั่นไงย่า
อืม ไป
ท่อห้องน้ำนะ เออก็ตรงทราย
อืม
ที่แมวมาแอบอึนะ อ่า
ไป
มันชอบไปเกลี่ยเกลี่ยทรายแล้วมันก็อึไงมันจะได้เกลี่ยไม่ได้
มามาเด้อมาเด้อมาเด้อใครจะไป
อันนี้ใส่ได้พอดี ใส่ได้พอดี
ใครจะไปก็ขึ้นรถ
ถ้าไม่ได้ก็เอาออก
เอาออกเนาะมันจะได้ไม่นี้
อ๋อมันเหลืออันหนึ่งว่าจะไว้มุมนี้ทางนั้นไว้ไว้ใส่ลัง
ได้ได้
อืม
เออ
เอานี้ไว้นี่
ป้ามาดูแล้วป้ามาดูแล้ว
เราต้องไปหาผ้าปิดตรงนี้หน่อยไปซื้อสแลมไหม
เออ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสือไปลงที่บ้านก่อน
ป้าเดี๋ยวเอานี้ไปลงให้เสือก่อน เออ
โอเคโอเค
เสือซื้อมา
นี่แหละเอาตัวนี้ออก
เดี๋ยวไปซื้อสแลน
รู้สึกอะไร
อืม
เดี๋ยวเหลือวางไว้ตรงนี้
ไม่ไม่ตื่นหรอ
เดี๋ยวมารับยาชิเด้อจะไปซื้อสแลน
อ่าอ่าอ่า
แม่ไปเอาแกะนั้นมาใส่
อ่า
รับยาอีกบ่ซื้อกิน
นี่มัน ขนาดนี้เหรอแล้วอันนี้อันใหม่เหรอ นี่มันจะทนน้ำหนักได้ไหมเนี่ยมีมีอันนี้ด้วยเอาออกได้ไหมเอาตัวนั้นมาดีกว่า
เออ
ได้ได้ได้
บอกแล้วเนี่ย
เออ
สลับได้ฮะเพราะว่าเสือไม่ได้วางอะไร
เดี๋ยว อ่ะ
เสือวางไม่ให้แมวไปอึเฉย
เอาสลับไปสลับสลับไปสลับให้สวยๆให้
โอ้ยดูไม้มันออกเดี๋ยว มันรับน้ำหนักไม่ได้
ให้ป้าแตนจิ๊บเลย
โอ้
โอ้ ยกมือเดียวได้ด้วย
ยกขึ้นทีเดียวจืดเลย
ยายชิมายกมาไม่ได้
ฟังปิดฟังปิดฟัง
ไม่หนัก โอ้ยพอลืม
ไปลืม
ลืมลืมลืมตัวเองเหรอ
ลืมตัวเองตลอด
ตัวเองเป็นจริง
ถ้าตอนเดียว
ได้ ยกให้หน่อย
อ่ะ ไม่ใช่เบาๆนี่
มามา
มันไม่เบาแล้ว
เออยาชีสุดยอดเลย
อันนี้คือแบบมันเดี๋ยวจะลามหาเพื่อนไม่ใช่อะไร ระวังนะถ้าเป็นบ้านไม้มันจะลามหาพวกเจ้านะ
อืม
อันนี้อ่ะ
มามารับมารับมารับ
อ่ะ
รับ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 
มารับเอาตัวเสือลงมาแล้วเอาอันนี้ขึ้นไปเพราะจะไป
อุ้ยอันนั้นสวยกว่าอันนั้นสวยกว่า
ไปรอค่ายไม่ให้แมวอื้อเฉย
อ่า เนี่ยเรามันจะขึ้นบ้านนะ
เอาไหนเอาล่างเหรอ
อันนี้หลุดอันนี้หลุดเอาไอ้ที่สวยนั่นน่ะ
เออนะอันสวยนั่นน่ะ
อันนี้หลุดอันนี้หลุด
เอออันสวยลงมาเลยนั่นน่ะ
เออเอาอันสวยลงมา
อ่ะดาด้านนี้เราที่มันแข็งแรงเลยไม่ใช่อะไรหรอก
คือนี้เอาออกก่อนอันนี้เอาไปให้เสือ
เออ
อันนี้มันหลุดป้าดิ
เออนั่นแหละ
อันนี้ให้เสือเสือบอกว่าไม่เป็นไรเอาไปใช้
เพราะเราไม่ได้ใช้งานอะไรระวางไว้เฉย
เพราะเราอันนี้ห่วงมันห่วงจะขึ้นบ้านพวกเจ้าถ้าเป็นบ้านไม้น่ะบ้านปูนไม่เป็นไร
เออ เปลี่ยนครับเปลี่ยน
อ่ะ
เปลี่ยนเอาลืม
อ้าวอันนี้ของคุณมด
ลืมโอ้โหเราก็ว่าจะเปลี่ยน
มอด
เอาตัวนี้ดีกว่านะ
เอานี่กันเดี๋ยวนี้ดีกว่านี่
เออตอนนี้
ไม้มันหลุดไม้มันหลุด
เออแต่เราก็ไม่ได้ยกไปไหนเออช่างมันเถอะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เออมันหลุดอยู่ข้างล่างถูกต้องถูกต้อง
สองเท่าก็ยิ่งใหญ่จะไป ไปนะ
ของก็ยิ่งใหญ่จริงๆ
รองเท้าก็ไม่ใส่ตะปูเถอะเนาะ
เออ
โอ้ยไปเหยียบตะปูหมูหมูว่านนี่จำมาก
นั่นไปฉีดยาบาดทะยักหรือยัง
อ๋อมันไม่ได้โดนนิ้วค่ะมันทะลุแต่รองเท้าบุ๊
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันจำมับของเจ้ามันทะลุรองเท้ามุดมันจำมับมันคืออะไร
นี่ทะลุทะลุมาถึงนี่แต่ว่ามันไม่โดนมันโดนแค่ปลายนิ้วมันไม่ได้โดนจริง
ทะลุมันทะลุยังไม่โดนเท้าเขาจะงึดเลย ไป เขาคงจะมาถึงประมาณสัก
ฮะ
ไม่
ไอ้เสือนี่ไม่ได้ดูเหรอ
ไม่เกินบ่ายโมงบ่ายสองหรือเปล่า
บอกอันนี้กี่โมงแล้ว
อื ม
ถ้าเขาไม่พักอีกนะ
อันนี้บ่ายสองแล้วป้าบ่าย
เสือ
ฮะ
สองแล้ว
ฮะ
มันมันซ้อนอยู่ข้างในเราก็ไม่เห็นเพราะมันมันเรียงเป็นตับเป็นร้อยอันไง
อายก ยันนะ
อ้อมก่อน
ครับ
ยกไปไหน
ยกเลย ยกเลยบ้าน นี่เมื่อมากินข้าวมันเข้าไปเหยียบก็ไม่
ไปบ้านเสือสองอัน
เฮ้ยนอนอยู่นั่นแหละป้า
มานอนนอนปุ๊บอยู่เมื่อกี้ก็ไม่มีตื่น
อืม
ก็จำเวลาเรียกอีกเวลาป่า
มืดลูกแม่มืดประแดกมาแล้วบอ
เราไปซื้อ
ตื่นแล้วลุกแล้วเมื่อกี้
ลูกเราบอก
แต่ยังไม่ได้มานะ
เดี๋ยวมันมา ก็ว่าเดี๋ยวประเด็นแม่ประเด็นมาแล้วบ่มือ